จบคอนอ่ะ บุ๋มชอบ moment ที่ดูเขาฉีดน้ำหอมทุกคน คนโก้คือเขาน่ารัก ชอบ moment ที่เขาเดินกลับอ่ะ เดินไปขึ้นรถอ่ะ แล้วต่อแถวกันเป็นรถไฟอ่ะ น่ารักมาก พี เอฟ ซี ก็น่ารักอยากถ่ายรูปกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วใดๆคือบุ๋มชอบธนดลคือความที่แบบจับมือปายให้มาเกาะไหล่อ่ะ มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก มันดูอบอุ่นมากเนาะ มันดูน่ารักมากอ่ะ คือแบบมีความเป็นห่วง อืม กลัวพี่ๆดึง กลัวอะไรก็แล้วแต่อยากเดินเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันน่ารักจริงๆทุกคน คือแบบ feel แบบว่า โอ้ แล้วเขาขึ้นรถกลับด้วยกันค่ะ ธนดลขึ้นรถไปไปกลับเอ็นดูพี่ป๊อป แล้วใดๆเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน เขาสัญญาว่าสัญญากับร้านก๋วยเตี๋ยวไว้ว่าจะพาไปไปไปกินธนดลน่ะ อืม ชอบ moment เนี้ย ที่เกาะไหล่ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องบอกอะปายอะไม่รู้ความรู้สึกบุ๋มอะปายเขาทำเองโดยอัตโนมัติ ปกติเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้ไง แล้วความน่ารักของธนดลกลัวมือจะหลุดออกจากไหล่ก็ดึงมือปายไปเกาะอะไรอย่างเงี้ย ดีมีความสะกิดมีความอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักมากดูสิทุกคน น่ารักเนอะ
เอ้ยวันนี้ขอบคุณ live stream ด้วยนะครับขอบคุณแม่นุยาแล้วก็ขอบคุณ
ครับ ครับ
อ่าไม้มอนที่ให้พวกเราได้มาเยือนที่แห่งนี้ครับผม
ครับ ผมเมา
ครับมาแล้วไงต่อครับ
ไม่ไปพูดเลยเมา
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนใน live stream สามพันสามร้อยท่านที่มาเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยครับ แล้วก็
รักทุกคนครับ
ครับขอบคุณนะเอ่อฟังงานพวกของพวกเราด้วยนะครับในวันนี้ขอบคุณครับ
ตามนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ไปไปไป
จ้าไปจ้า
ไม่ลงงามไม่ลงงามงามงาม
มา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 
มัมบังมิดเลยอ่ะ มัมบังอ่ะ
ไปไม่ลงงาม
โอ๊ย
มัมไปก่อนมัมไปก่อน
ทำไปทำไปทำไป
มาดูหนูดิ
ไป
เดินทางปลอดภัยนะ
หัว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 
ไหนไหนทางนี้
จ้า
เขาไม่อยากให้เจ้าไปนะพี่ป๊อป
ตกใจฟ้าดีๆ
ฟ้าสูงอยู่